เอาละค่ะทุกคน วันนี้คือเมนูแรกนะคะ ก็คือข้าวผัดไก่เนาะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ 3 ที่ หลังจากนี้ไปก็คือผัดไทยต่อละจ้า เอาเมนูดีๆมาฝากกันอีกตามเคยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกรอบกับเมนูผัดไทย มาฝากกันแล้วนะจ๊ะ ใครสนใจ มาเลยเลยจ้า อิ่มท้องแน่นอนจ้า คราวนี้ก็มาถึงหน้าตาของผัดไทย ครัวก็จะรกๆสักนิดนึงนะคะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ผัดไทยเหลือคือกุ้งนะคะทุกคน ต้องมาทอดก่อน แล้วค่อยแต่งหน้าอีกรอบหนึ่งเนาะ ใครที่ต้องการนะคะ รับจุๆนะ แบบจุใจเลยกินแล้วก็คืออร่อยเป็นทางการนี่เลยค่ะ ฟูฟ่องเป็นยองใหญ่ เส้นเหนียวหนุบนะคะ นี่เลย เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ไปละ เอาละ นี่คือสิ่งที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือผัดไทยกุ้งแล้วก็รีมิกซ์นะคะ ไก่กับกุ้งเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่วันนี้ต้องเอาไปเสิร์ฟทุกๆคนเลยนะคะ ที่ทำงานเนาะ แล้วก็ข้าวผัดอีก 3 กล่องนะคะทุกคนเนาะ ใครสนใจนะคะ อยากจะอิ่มท้องก็อย่าลืมนะคะ ทักกันมาได้เลยจ้า